มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง วัวน้อยน่ารัก ที่บัวหลวงเพิ่งเอามาเลี้ยงเนาะ งัวแม่กับลูก งัวลูก ลูกตัวผู้ เบิ่งตัวแม่เพิ่นนั่นพี่น้อง บัวหลวงสิพามาเบิ่งความน่ารักของวัวน้อยตัวนี้ ซื้อมาเพิ่งสิได้เดือนกว่า บ่ทันได้พอเดือน อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง แต่ว่าความน่ารักของเพิ่นนะ ถ้าเบิ่งเด้อ บัวหลวงสิเอากล้วยให้กิน เพิ่นชื่อว่าเพชรว่าซั่น เอาเพชร น้องแมงน้ำตั้งให้ เอาเพชร เพชร กินบ่นี่ลูกอะ กินไหม ขอบคุณครับแม่ก่อน อ๊ะ ขอบคุณครับแม่ยัง ขอบคุณครับแม่ยัง ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับยังลูก ฮะ ขอบคุณครับยัง ฮะ ตาฮัก ตาฮักพี่น้อง สะออนหลาย บัวหลวงสะออน สะออนตะผัดเลี้ยงงัวมา <laughs> สะออนงัวน้อยหลากหลาย แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังบุหูเพิ่นนี่ เอาอีกบ่ลูก แม่เอามาให้สองลูกเลยนะ สองลูกเลยนะ เอาให้สองลูกเลยนะ เอาอีกไหม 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 ขอบคุณครับก่อน พูดล่ะ เอาเป็นหน่วยเลยพุ่นเด้เนี่ย กินทีละครึ่งก่อน ทีละครึ่งก่อนลูก เป็นตาฮักบ่พี่น้อง บัวหลวงคิดว่าเพิ่นขาดสารอาหาร เดี๋ยวแม่เอานี่ออกก่อน อ่ะ ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับแม่ยัง ขอบคุณครับยัง เป็นตาฮักแฮงลงพี่น้อง สะออน บัวหลวงก็สะออน สะออนหลาย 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 เพชรเอ้ย สะออนหลาย สะออนหลาย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับ พี่น้อง อันนี้ ตอนเอามาใหม่ๆ พี่น้อง เพิ่นขาดสารอาหาร จ่อยจ่อย บัดเอามาเลี้ยงแล้วเริ่มกินหญ้า ได้กินหญ้าดี ก็กำลังสิมีเนื้อมีหนัง ฮัก เลี้ยงแล้วก็ฮัก บัดทีนี้เบิ่งแม่เพิ่นวันนี้พี่น้อง กับเลี้ยงส่ำนี้ก็พอดอก บ่หาแต่เลี้ยงงัวใหญ่ แต่กี้บัวหลวงเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง สิเป็นพันธุ์หมูหูยาวๆ หูยาวๆ ลากพื้นเด้อพี่น้อง บ่เป็นตาเลี้ยง กินหญ้าก็บ่ดี เฮาผูกไว้น่ะพี่น้อง เฮาผูกไว้อยู่เล้าเนี่ย สิวนวนหา เหลียวหาแต่คน ถ้าให้คนหามาให้กิน บัดนี้เวลาเฮาไปหาหญ้ามาพี่น้อง ทะละรถก็กินบ่อิ่ม บัดทีนี้งัวสองตัวแม่ลูกนี่ บ่แม่นพันธุ์หูยาวดอก หูสั้น พี่น้องเบิ่งเด้อ แล้วก็ฮู้เชื่องพร้อม ขนาดบัวหลวงเพิ่งสิเอามาเลี้ยงได้อาทิตย์เดียวเด้อเนี่ย พูด ขอบคุณค่ะแม่ยังลูก ขอบคุณค่ะยัง นี่แม่เพิ่น ตาฮัก ตาฮักพี่น้อง สะออน แสนรู้ ได้งัวมาเป็นคอนเทนต์ให้พอดีเลย <laughs> น่ารักน่ารักพี่น้อง เพิ่นฮู้แหม บัวหลวงก็เลี้ยงมาก็เลยฮัก หัวหลุนเด้พี่น้องเบิ่ง หัวเพิ่นสิหลุน หลุนแบบธรรมชาติ หัวเพิ่นสิหลุนแบบธรรมชาติ พอแล้วลูก มีหน่วยเดียว มีหน่วยเดียว มีหน่วยเดียวลูก มีหน่วยเดียว พอ เบิดแล้ว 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 ขอบคุณค่ะ ไป ไปหากินหญ้าบัดเนี้ยไป เบิดแล้วลูก เบิดแล้ว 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 ไป มื้อลุนยังกินอีกเด้อ ไป หากินหญ้าเด้อบัดเนี้ย เนี่ย เนี่ย ไป หากินหญ้าเด้อ ไป เป็นตาฮักบ่พี่น้อง อันเขาบ่มีเองธรรมชาตินี่ หัวหลุน หัวหลุนธรรมชาติ ตะกี้บัวหลวงเลี้ยงแต่งัวหูยาวๆ เอายาก อันนี้ อู้ น่ารัก น่ารัก ถูกใจมากนะหล่อน <laughs> โอ้ย ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของคนเลี้ยงงัวพี่น้อง สะออนหลาย งัวหยังคือฮู้แต่ เป็นแบบนี้คือสิดีเนาะพี่น้อง ได้งัวมาพี่น้องเอ้ย ส่ำถืกเลข เป็นคอนเทนต์ <laughs> งัวน้อยตัวนี้ก็ฮู้คักพี่น้อง บัวหลวงเอาแสดงนี่แหละนักแสดงช่องของบัวหลวง นี่แหละนักแสดงช่องของบัวหลวงพี่น้อง <laughs> น่ารักอะ พูดแล้วเพิ่นได้กินนำแล้ว <laughs> บ่มีดอก กินสองหน่วยก็พอละลูก <laughs> เอาพี่น้อง จั่งซี้ล่ะความน่ารัก ความสุขของเฮาบ่ต้องหยังหลายดอก รอบข้างแค่นี้ก็พอละเนาะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของเฮาเนาะ